สวัสดีจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนนะคะพี่น้องสวัสดียามเช้าสภาพส้มสวนยามเช้าแล้วค่ะบรรยากาศดีขนาด ครึ้มฟ้าครึ้ม เกลือเทศดิดกพูดดกพู เนื้อมันที่สุกเด้ ทานตะวันกำลังออกดอกพี่น้อง ส่วนทานตะวันอันนี้นะเริ่มบานมาแล้วละลิบเด นี่พี่น้องทานตะวันนางกำลังเริ่มแก่หมดแล้ว เบิ่งมันมีในบ่จัก ในใบเห็ดแนว โอ้ยมีอยู่ได้อันในใบเห็ดแนว พี่นาปลูก ไปหว่านอยู่สวนนี่ หว่านยามฝนจะบ่เลิศจังเนาะ เออมีเม็ดอยู่มีเม็ดอยู่จ้านึกว่าสิบ่ได้แนวค่ะ ทานตะวันนะคะ นี่พี่น้อง มี เอฟ ซี บอกโอ้ยอยากเห็นพืชผักสวนครัวพอลล่าจังเลยนี่แหละค่ะนี่ทานตะวันใหญ่ก็กำลังออกดอกนะคะ อันนี้คือทานตะวันค่ะ ครับพี่น้อง สวยไหมคะ แอคเตอร์กำลังออกดอกค่ะเหลือสำเนียงมันติดได้สำเนียงน้องเลย อันนี้ จำไม่ได้ว่าเป็นดอกอะไร ลืมซื้อ กุหลาบเลื่อยข่อยเลยอยากให้ออกก็บ่ออกซับพี่น้องเอ้ย มะเขือเทศกำลังจะแก่นะคะ จากยามใดสีนี่เขือเทศข่อยก็ได้ ข่อยอยากกินแล้ว ซุกไปไว้เด้อเถอะ สวยสวยดกพร้อมเด้อพี่น้องมะเขือเทศนางน่ะ หมากใหญ่พร้อมนี่สมบูรณ์ดีนะคะมะเขือเทศใหญ่ ไปใส่ส้มตำส่วนนี้มะเขือเทศเล็กนะคะ ออกมาเป็นพวงเป็นพวงเลยค่ะ เอาไว้จิ้มแจ่วกินนะคะ นี่พี่น้อง ดกได้ดกดีฮะ นี่พี่น้อง มันคือมะเขือเทศเล็ก มันออกดกเลยพี่น้องเป็นพวงเป็นพวงอยู่พอ ดกโพดดกโพเห็นไหม นางไอ้ ขนาดนางใส่ข้างนะว่ามันสิบ่สูงปานนี้ แห้งกระสูงเงินมาอีกค่ะสิ สิล่มลงข้างอีกแล้วคะ ดกงามแท้งามว่าพี่น้องมะเขือเทศหน่อย ถ้าเบิ่งตอนมันสุกก็สิเป็นตาสะอ่อนนะคะมันหลายคักนี่เป็นพวงเป็นพวงอยู่ หมากมันต้องออกเป็นพวกคักเลยนะพี่น้องนี่ พวงหนึ่ง งามๆออกเป็นพวงเป็นพวง คือมะเขือเทศนั่นเองนะคะ ปลูกไว้กินครับไม่ได้ปลูกขายดอกจ้าพี่น้องขาเบิ่งความดกของมัน ดกแท้ดกว่า และหมากใหญ่พร้อมเด้ ผักก็เริ่มแก่แล้วนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ผักกาดหวานใหม่ กาดดอก กระหล่ำดอกนะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นคะน้าหนานสุดท้าย <coughs> ผักมันเริ่มแก่ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ต่อผักบุ้งเลยได้กินตลอดเลยนี่พี่น้องผักก็หดน้ำแล้ว ได้กินตลอดแห่งเด็ดแห่งแตก โอ้อันนั้นของแท้แต่นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ผัก กาดหอม นี่ค่ะ ขึ้นช่ายแล้วก็กวางตุ้งก็หมดแล้วจ้า นี่ก็ขึ้นช่ายนะคะส่วนนั้นก็ ต้นมะละกอค่ะพี่น้องค่ะ นกพริกนั่นก็กำลังงาม พริกกะเหรี่ยง แขนคือเขียวว่าถือ พริกกะเหรี่ยง กำลังสวยพี่น้อง นางตอนมันเลยเป็นพุ่ม ที่จริงมันแค่สองต้นเองได้พี่น้อง แค่สองต้นเองได้ นางตอนมันเลยเป็นพุ่ม นะคะพริกกำลังสวยค่ะ แต่ ให้ผักกาดอันนี้ก่อนนะสิเก็บ ให้พริกมันขึ้น ลำ นี่จ้าพืชผักสวนครัวก็เป็นอย่างนั้นค่ะคุณ เอฟ ซี ค่ะอันนี้ค่ะ อายสิพาไปเยี่ยมอำมาลาตอนใดเด้เนาะคนว่า โรงหมอมันอยู่ไกลพี่น้องเขาก็บ่มีรถนะก็เลยให้อายใหญ่นะ เพิ่นผู้มีรถมาพาไปหาเยี่ยมอำมาลาเนี่ยเพิ่นว่าสิพาไปอยู่ จักจักโมง เพราะโรงพยาบาลอยู่ไกลกัน คนละอำเภอพี่น้อง อันนี้ของแท้นะคะ <laughs> เอาไว้เสร็จต้มไก่ค่ะพี่น้องค่ะ ต้มเป็ดต้มไก่ค่ะ ต้นหญ้า ต้มเป็ดต้มไก่ผักกาดดอกกายังเหลือหลายอยู่พี่น้องทั้งที่ได้กินหลายเลยนะ ออกดอกกินหลายแล้ว มียังเห็ดกันอยู่กับหัวกับสวนก็มีความสุขละพี่น้องเอ้ย พริกหน้ากระปุก กำลังแตกออกน้อยน้อยหนึ่ง พริกกำลังแตกค่ะกระตอน นี่แหละค่ะผักสวนครัวก็มีอย่างละค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ว่าเสียทั่วก็ยังไม่มีเวลาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก้าใหม่ค่ะอันนี้เป็นพริก แดงเพราะว่ามักกินพริกแดง อย่าว่าได้มียังมากินเพิ่นนะ ยังมาเด็ด ตอนพี่น้องถ้าผู้ใดมักปลูกผักในซีม แพงผักแพงแพ็กต้นไม้แพง สวยๆนะคะ ต้นมะเขือเทศข่อยคือตาย หมากงามขนาดมะเขือเทศก็ได้ ปลูกอะไรดี ดอกไม้ข่อยพี่น้อง หน่อไม้ก็มีนะคะกล้วยก็มีจ้า นางกำลังปลูกเห็ดฟางอยู่พี่น้อง มาลุ้นนำกันอีกจักอาทิตย์หนึ่งมันจะออกให้นางบ่ ปลูกเห็ดฟางสองตะกร้า ทดลองปลูกคันปลูกเป็นก็สิปลูกขายเพราะแถวบ้านนางบ่ค่อยมีเห็ดฟางพี่น้อง บ่ค่อยมีคนขายเห็ดฟาง นี่ค่ะบ้านก็บ้าน เก่าๆนะคะบ้านสมัยพ่อแม่อยู่นะครับพี่น้อง เกิดมาพุ่นแหละเฮ็ดตั้งแต่เกิด เป็นเฮือนมูลเฮือนมังพี่น้องเอ้ย นางก็บ่เป็นคนมีเงินดอกค่ะ อยู่กับธรรมชาติเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดห้วยเฮ็ดสวนแหละพี่น้อง ดีแต่ว่ามีที่มีทาง ข่อยละงามมะเขือเทศดิโอ้ยสุกไวๆเด้อ งามแต่หมากเอ้อๆมีแต่หมากแบบว่าสมบูรณ์ขนาดพี่น้อง เขือเทศนะคะ มันมีบ้านนะข้างบน <coughs> อันนั้นนางอบเห็ดฟางมาอยู่พี่น้อง หากระไดสองคืน อันนี้ก็คือใบม่อนนะคะพี่น้องเวลาต้มอีหยังนะเขาใส่นี่ก็แซ่บ คือกันกับกัญชากับไอ้ โออิชิเลยค่ะ ในเงากล้วยนี่ค่ะเอาหัวเสือเห็ดฟางมาหว่านไว้นะคะเพื่อมันออก เพราะว่า เคยแบบว่าเขาปลูกกล้วยแล้วเขาเอาฟางมาถิ่มไว้สิแล้วฝนตกห้ำแล้วมันเน่านะพี่น้อง เห็ดฟางออกดีดีมันมักออกตามเงากล้วยเห็นนะเงากล้วยเน่าเงากล้วยยังมันออกดีกว่าในเฟืองอีกเห็ดเฟืองนะ ขนาดเขาบ่ได้ปลูกนะเวลาแบบว่าเขาปั่นข้าวแล้วเขาปั่นลงใส่เงากล้วยในป่ากล้วยสวนกล้วยเขานะพี่น้อง แล้วฮอดยามฝนตกแล้วเฟืองมันเน่านะเห็ดเฟืองมันสิออกหลาย นางเลยลองเอาเฟืองมาใส่เอแล้วก็เอาหัวเสือที่มันเหลือจากนางใส่ตะกร้ามาหว่านโรยลง แล้วก็รดน้ำ อาจจะได้กินก็ได้นะคะ ว้ายผักกาดดอกออกดอกเยอะแล้วพี่น้อง นี่แหละพี่น้องสวนครัวแล้วก็บ้าน มะเขือเทศเจอมะเขือเทศสุกแล้วหนึ่งลูก มะเขือเทศหน่อย รอให้มันสุกก่อนเพราะว่าตอนอยู่กทมน่ะ นางชอบซื้อกินมะเขือเทศน้อยๆที่แบบว่า หมากนี้น้อยๆน้อยๆเขาขายนะ นางมักซื้อกิน นี่ครับพี่น้องสวนครัว <coughs> ไอยังบ่เศร้าอยู่พี่น้องเอ้ย สวยกันยัง ก็สวยก็ยังคนสั่งกะลาย ก็สวยก็ยังคนสั่งก็เริ่มหลายแล้วแต่พี่น้องขา ที่ก็มีดราม่าบ้างค่ะพี่น้องขา ขนาด ขนาดใส่สุดไอ้ ราตรีไปแห่ไอ้พระปางมีดราม่าที่จริงน่ะทำไมเราถึงใส่ชุดราตรีพี่น้อง การแห่อย่างหรือว่าเห็ดอย่างนะครับต้องสั่งสีสันให้มันเข้ากับไอ้แบบว่าสั่งสีสันให้มีความฮา ชาวบงชาวบ้านเพิ่นก็มักเบิ่งว่าทีมงานพวกพอลล่าพวกซีซีจิตเจี๊ยบแบบเวลาเฮาไปใส่สิแบบเฮฮาปาร์ตี้แบบว่า เขาก็เฮ็ดให้มันมีจุดเด่นให้มีสุดฮาสิแห่แต่ป่าซื้อก็คือสิบ่ม่วน บางทีแห่งพากันแต่งตลกใส่หัวเรือหัวแดงแต่งตลกไอ้ว่าเขาให้เฮาแห่บุญบั้งไฟอะนะพี่น้อง แห่บุญบั้งไฟก็คักและแห่งม่วนแต่ว่า สรรพปีสรรพพันธุ์แล้วเขาเฮ็ดนะพี่น้อง บางคนผู้ชายก็ใส่ <laughs> ใส่สุดเมียใส่สุดนอนเมียไปเต้น นี่ค่ะ สิใส่สุดใดก็ได้บุญได้กุศลคือเก่าแหละพี่น้องเพราะว่าเป็นสายบุญ เฮ็ดบุญก็คือเฮ็ดบุญบ่จำเป็นต้องว่าต้องใส่สุดใดเฮ็ดบุญ สุดก็แค่องค์ประกอบจิตใจที่บริสุทธิ์จริงๆคือจิตใจคนเราครับพี่น้องขาแม่นบ่ บ่จำเป็นต้องว่าเฮ็ดบุญแล้วต้องสุดขาว เฮ็ดบุญแล้วต้องสุดขาวเรียบร้อยสุดหยังบ่จำเป็นดอกพี่น้อง ทุกมื้อมันขึ้นอยู่ที่จิตใจมากกว่า นี่ มะเขือเทศกำลังจะสุกแล้วนะคะมะเขือเทศเล็ก มะเขือเทศน้อยเขาเอิ้นพันธุ์อิหยังวะ มะเขือเทศน้อยที่เขาเจ้าขายพี่น้องเขาเอิ้นพันธุ์อิหยัง <coughs> ปลูกซ้ำนี้ก็ซ้ำสิกินแล้ว มันสำปะหลังกับบางเจ้าก็เริ่มปลูกแล้วพี่น้องแต่เรายังบ่กล้าปลูกเพราะยามมัน ยามมันตายช่วงเดือนสี่เดือนห้า แต่ว่าก้นก็มันได้แล้วดอก ปีหน้าเฮ็ดหลายกว่าเดิมอีก กะซั่นกะส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะฝากติดตามฝากกดแชร์บ่แน่สิได้ไปหาอำมาลามื้อนี้แหละถ้าเพิ่งเบิ่งอ้ายก่อนว่าอ้ายเพิ่นว่างบ่ว่าขอให้เพิ่นพาไปเพราะมันอยู่ไกล เราก็บ่ได้มีรถหั้นนะ สวัสดีครับ